สวัสดีค่ะ นี่คือ KnowledgeFromBook นะคะ เรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือกับ ลูกยอยศกรเจ้าของ YouTube Channel ช่องลูกยอยศกรนะคะ วันนี้ก็กลับมากับการเล่าเรื่องราวไฮไลท์สำคัญสำคัญที่หนังสือเล่มนี้ได้ที่เราอ่านกันอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเล่มที่ 3 แล้วเนาะสำหรับคอนเทนต์ชื่อนี้นะคะ วันนี้หนังสือที่เราจะนำมานำเสนอไฮไลท์เด็ดๆตลอดทั้งสัปดาห์ 5 วันนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เรียกว่าเป็นหนังสือขายดี อีกเล่มหนึ่งของสำนักพิมพ์WE LEARN เลยก็ว่าได้นะคะ เรียกว่า คนที่เป็นแฟนนักอ่านเนี่ยน่าจะเคยอ่านหรือว่าน่าจะเคยซื้อมาอ่านกันแล้วบ้างนะคะ หนังสือในชื่อในที่เราจะนำเสนอในตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ ชื่อว่า The Power of LESS นะคะ หรือว่ามีชื่อภาษาไทยก็คือทำน้อยให้ได้มากนะคะ ก็เป็นหนังสือของคุณ Leo Babauta นะคะ ซึ่งก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นนักข่าวและเป็นนักเขียนอิสระนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของบล็อกอย่าง Zen Habit นะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหนังสือขายดีของ Amazon ตั้งแต่วันแรกและยังขายดีอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นหนังสือที่WE LEARN เนี่ยนำลิขสิทธิ์มาแล้วก็นำมาแปลโดยสำนักพิมพ์นะคะ แล้วก็ นำมาเป็นแล้วก็ผลิตออกมาเป็นหนังสือจนหนังสือนี้ขายดีเป็นอีกเล่มหนึ่งของ WE LEARN เลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้เราจะมารวบรวมเรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังกัน โดยวันนี้ episode แรกนะคะ จะเป็นเรื่องของ ข้อจำกัดกับประโยชน์ของมันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง ลีโอเนี่ยเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับหน้าที่การงานที่มันวุ่นวายอยู่ตอนนี้บางทีอ่ะหลายคนจะชอบทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันจะส่งผลให้ เรียกว่าไงอ่ะทำให้ชีวิตเรามันแบบว่าใช้ชีวิตอย่าง ไม่สามารถจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเต็มที่อะค่ะ ก็คือ ปัญหาของคนทำงานในยุคนี้ก็คือแบบว่าด้วยภาระที่มันหลากหลายและเรื่องของการใช้ชีวิตที่ มันมีข้อจำกัดเยอะบางทีมันก็อาจจะให้วันหนึ่งอะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจน สุขภาพจิตและใจแล้วก็สุขภาพกายมันก็อ่อนล้าไปตามๆกัน ซึ่งมันไม่ใช่เทคนิคของที่ Leo Babauta เนี่ยเขียนในหนังสือเลยก็คือว่า เราควรจะทำสิ่งเล็กๆให้น้อยที่สุดแล้วก็ ทำให้มันมากเป็นประจำเหมือนแบบทำสักเล็กน้อยแต่ก็ต้องทำให้มัน ในปริมาณมากๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในแต่ละ EP ที่เรานำเสนอนั้นจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะโดยวันนี้จะนำเสนอของการสร้างข้อจำกัดให้กับทุกเรื่องเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะข้อแรกก็คือทำให้สิ่งต่างๆเรียบง่ายขึ้นคุณจะจัดการกับชีวิตได้มากขึ้นและคุณจะมีความเครียดน้อยลง ก็คือจะทำให้เรามีเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสติแล้วมีแล้วก็จะพุ่งโฟกัสไปที่ สิ่งที่คุณจะตั้งใจทำจริงๆแล้วมันจะทำให้ชีวิต ในการที่คุณกำลังจะทำอะไรในขณะนั้นน่ะ มันเรียบง่ายนะฮะแล้วก็ สามารถจัดการชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ บรรเทาความเครียดได้น้อยลงเพราะว่าการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมากเกินไปเนี่ยบางทีอย่างที่บอกแหละมันทำให้ชีวิตเรามีปัญหาหมดอ่ะก็คือแบบ ทำอะไรก็ไม่เต็มที่แล้วทำหลายสิ่งหลายอย่างก็ทำให้ร่างกายมันอ่อนเพลียทั้งกายและใจด้วยนะคะต่อมาข้อที่2ก็คือทำให้คุณจดจ่อแทนที่จะทำนั่นทำนี่จนเหนื่อยล้า นะคะแล้วคุณเนี่ยจะจำกัดตัวเองให้อยู่กับเรื่องที่คุณจำเป็นที่ต้องทุ่มเทพลังให้จริงๆมันก็คล้ายๆกับข้อแรกก็คือทำให้มันเรียบง่ายแล้วก็ให้คุณมี เรียกว่าอะไรทำในสิ่งที่มันเราตั้งใจจะทำจริงๆโฟกัสเป้าหมายนั้นในการทำสิ่งนั้นอย่างแน่วแน่และมีวินัยด้วยนะฮะซึ่ง หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นแบบ เรียกว่าเป็นอะไร สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้คุณโฟกัสได้อย่างเต็มที่นะคะต่อมาข้อที่3นะคะ ช่วยให้คุณพุ่งเป้าไปที่สิ่งสำคัญแทนที่จะทำทุกอย่างจนไม่เหลือเวลาให้กับชีวิตคุณจะทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้นนะคะ ก็คล้ายๆกับ จดจ่อเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือ ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยนอกจากจะ จดจ่อแล้วก็ต้องลงมือทำลงมือโฟกัสแล้วก็เป้าหมายตรงนั้นเลยไม่ใช่ว่าทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสยังไงอันนี้มันจะลดทอนเวลาชีวิตเหมือนกันนะฮะเรียกว่านอกจากจะ ทำให้มันเรียบง่ายจดจ่อโฟกัสตรงนั้นแล้วก็ พุ่งตรงทำสิ่งนั้นอย่างตั้งใจด้วยนะฮะต่อมาข้อที่4ค่ะช่วยให้คุณทำงานเสร็จถ้าเราจดจ่อกับเรื่องสำคัญเพียงไม่กี่เรื่อง เราก็จะทำมันจนเสร็จได้หมด อันนี้ก็คือ มันก็คือ3ข้อที่ผ่านมามัน มีเลทสำคัญที่ทำให้ เป้าหมายในการทำกิจวัตรประจำวันหรือว่าการทำงานเนี่ยมัน จบมันสำเร็จได้เร็วขึ้น แล้วก็ ช่วยเราโฟกัสนะฮะอย่างชัดเจน เมื่อโฟกัสอย่างชัดเจน พุ่งเป้าหมายอย่างชัดเจน มันจะทำให้งานเนี่ยเสร็จเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะข้อที่5นะคะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเวลาของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญ การสร้างข้อจำกัดนั่นเท่ากับเราสื่อออกไปว่าเราให้ความสำคัญของเราเอง และคนอื่นจะเห็นคุณค่าในเวลาของคุณเช่นกัน อันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณ เรียกว่าสิ่งที่เราพูดถึงข้อจำกัดเนี่ย มันจะทำให้คนที่ รอบตัวเราเนี่ย เขาเห็นว่าความสำคัญที่คุณกำลังทำเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราแสดงหรือสื่อสารออกไปให้คนอื่นรับรู้เนี่ยจะเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับ ตรงนั้นจริงๆ นะแล้วก็ตัวของคนอื่นเนี่ยก็จะเห็นว่า เวลาตอนนี้เวลาเนี้ยเรากำลังโฟกัสไปที่ การทำอะไรการทำสิ่งไหนนะคะแล้วก็ รู้เลยว่าเป้าหมายของเรามันอยู่ตรงไหนและก็ข้อสุดท้ายค่ะทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะการสร้างข้อจำกัดจะช่วยทุ่นแรงและทำให้สิ่งที่คุณทำไม่สูญเปล่า นั่นถือว่าเป็นการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะอันนี้คือประโยคที่รวบรวมทุกข้อเลยก็คือเมื่อคุณรู้สึกว่า ทำให้มันเรียบง่ายแล้วจดจ่อโฟกัสแล้วพุ่งเป้าอย่างตั้งใจ มันจะช่วยให้งานเสร็จเร็ว นะแล้วก็ให้คนอื่นแสดงถึงความสำคัญในสิ่งที่เราทำแล้วก็จะมีประสิทธิภาพด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การสร้างข้อจำกัดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรากำลัง ทำอะไรอยู่นั้นเนี่ยขอให้ นำ6ข้อนี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะเรียกว่ามีเป้าหมายอย่างชัดเจนไม่ใช่ว่าทำเป้าหมายแบบเลื่อนลอยแล้วก็ ไม่ได้สังเกตไม่ได้โฟกัสอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากให้คุณผู้ฟังเนี่ยเรียกว่า ลองหา กิจกรรมและเอาข้อจำกัดทั้ง7ข้อนี้เนี่ยมาปรับใช้นะคะแล้วจะทำให้ประสิทธิภาพและการใช้ชีวิตในหน้าที่การงานมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสำเร็จมากขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวน่ารู้จากหนังสือ The Power of LESS นะคะหรือว่าทำน้อยให้ได้มากของคุณ Leo Babauta นะคะ ก็ถือว่าเป็นหนังสือ ที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่งของสำนักพิมพ์ WeLearn นะคะแล้วก็ ขายดีใน Amazon ด้วยนะคะแล้วก็เพราะว่ามีข้อคิดมีเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ เรียกว่าอะไรทรงพลังแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะฮะสำหรับหลายๆคนที่จริงๆเล่มนี้มันก็พิมพ์แล้วก็วางขายมาหลายปีแล้วแต่ว่า ก็เชื่อว่าคนที่เคยอ่านอาจจะซื้อมาอ่านแล้วหรือว่าอาจจะเคยอ่านมาแล้วอันนี้ก็ลองเอาข้อมูลหรือเทคนิคดีๆจากหนังสือเล่มนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันกันได้นะคะโดยที่หนังสือเล่มนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น C1 B2S ใน In นะคะหรือไม่ก็อาจจะมีที่คิโนคุนิยะก็ได้นะคะหรือไม่ก็ ช่องทางเว็บไซต์ออนไลน์ของร้านหนังสือก็ได้นะคะหรือรวมไปถึงแอปพลิเคชัน Shopee Lazada นะคะของช่องสำนักพิมพ์ WeLearn ก็คือ WeLearn Book นั่นเองนะคะเพราะว่า ก็จะมีหนังสือใหม่ๆหนังสือดีๆของ WeLearn ในราคาที่ถูกกว่าในร้านหนังสือทั่วไปด้วยแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้ส่วนลดแล้วก็ได้หนังสือจากสำนักพิมพ์จริงๆ www.welearnbook.com นะคะก็ซื้อทุกเล่มในแต่ละเล่มลด 15% นะคะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางสำหรับ KnowledgeFromBook หรือคอนเทนต์อื่นๆใน channel ของลูกยอยศกรไม่ว่าจะเป็นลูกยอพอดแคสต์นะคะRRV Podcast RRV หรือ Podcast Movie อียอหรือไม่ก็ มีคอนเทนต์อีกมากมายใน YouTube นะคะทั้ง Reading Short อันนี้ก็ ติดตามด้วยนะคะเป็นวิดีโอสั้นๆไม่ถึงนาทีแล้วก็ KnowledgeFromBook นะคะสำหรับ เรื่องราวน่ารู้ที่นำเสนอผ่านการอ่านหนังสือแล้วก็ มานำเสนอในพอดแคสต์นี้นะคะโดยที่สามารถดูได้นะคะที่ YouTube Channel ช่องลูกยอยศกรนะคะสามารถ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครแล้วก็ ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะที่รับฟัง episode ในแต่ละตอนอย่างตั้งใจนะคะอาจจะ มีความ อาจจะพูดจาแบบสเปะสปะบ้างวกไปวนมาบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าถ้ามีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัยแต่ว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยอยากจะมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังเนี่ย ได้เป็น เรียกว่าอะไรพลังในตอนในพลังในกิจวัตรประจำวันที่เราจะได้ทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ รวมไปถึงให้คนที่สนใจที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยลองเอาไปอ่านแล้วก็ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณก็ได้เพราะว่าบางทีการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมันอาจจะทำให้ชีวิตเราไม่เรียกว่าอะไรมีปัญหาหลายๆอย่างไม่ค่อยโฟกัสกับมันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรทำเนี่ยเราควรจะทำอย่าง เราเลือกในสิ่งสำคัญก่อนว่าเราควรจะทำอย่างไรแล้วจดจ่อกับมันอย่างเต็มที่แล้วก็เราหวังว่าเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเติมพลังให้คุณเนี่ย มีจิตใจที่แน่วแน่ในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายด้วยนะคะยังไงก็ ช่องทางทั้งหมดที่กล่าวมาสามารถหาซื้อได้นะคะทั้งทางร้านหนังสือทางเว็บไซต์ออนไลน์ทางแอปพลิเคชันหรือไม่ก็ทางเว็บไซต์ welearnbook.com ด้วยนะคะย้ำอีกทีนะคะช่อง YouTube Channel ลูกยอยศกร support ช่อง support content ของทาง KnowledgeFromBook ไว้ด้วยนะคะซึ่ง อย่าลืมนะคะอีกทีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆคลิปใหม่ก่อนใครเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ฟังนะคะติดตาม ไม่ว่าจะเป็นลูกยอพอดแคสต์หรือไม่ก็ช่อง YouTube Channel ลูกยอยศกรไว้ด้วยนะคะก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแล้วก็พบกันต่อไปใน EP ต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือมีความรู้อะไรที่อยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้างนะคะก็ขอบพระคุณอีกครั้งแล้วก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ